Guten Tag สวัสดีครับ ผมชื่อโดโด
สวัสดีค่ะ Guten Tag ฉันชื่อมาริสา เรามาจากโรงเรียนสอนภาษา Easy ABC ที่พัทยาค่ะ
ครั้งที่แล้วในวิดีโอเอิ่มเราอธิบายเรื่องเพศของภาษาเยอรมันแล้วมีกี่เพศ
มีสามเพศ
อ่าอย่างเช่น
มีเพศ der เพศ das แล้วก็เพศ die
อ๋อ มี der die das เพศชาย เพศหญิง เพศกลาง โอเค แล้วเพศเราใช้กับคำศัพท์อะไรนะ
เป็นคำนามสิ่งของที่เรามองเห็นได้จับได้หรือว่ารู้สึกได้
อ่าฮะ โอเค คำนามภาษาเยอรมันเรียกว่า Substantiv Substantiv
อือฮึ
โอเคเอ่อแล้วเอ่ออย่างเช่น Auto แปลว่าอะไรนะ
อือฮึ แปลว่ารถยนต์
เป็นเพศอะไร
เป็นเพศ das
อ๋อ
das Auto อืมอาจารย์โดโด แล้วถ้าเป็นสองคำล่ะคะ อย่างเช่น Auto ใช้เพศ das das Auto แล้วก็ die Tür ที่แปลว่าประตู
คือประตูรถยนต์
แล้ว ประประตูรถยนต์เราจะใช้เพศไหนคะ
อ๋อ โอเค เข้าใจว่าตอนนี้มีสองเพศ มี das Auto แล้วก็มี die Tür เอ่อเราต้องดูว่าคำสุดท้ายคำหลังเป็นเพศอะไร เป็น Auto das Auto die Tür คำข้างหลังข้างหลังคำหลังเป็นเพศหญิงเป็น die Tür เพราะฉะนั้นเพศของคำศัพท์นี้ Auto Tür ต้องเป็น die Auto Tür
อื มอ๋อ เหมือน Kaffeetasse Kaffee der Kaffee แปลว่ากาแฟกับ die Tasse ที่แปลว่าถ้วย ถ้วยกาแฟก็จะเป็น die Kaffeetasse
เก่งมาก ต้องเป็นอย่างนั้นเลย
อือฮึ
มีอีกคำหนึ่ง die Armbanduhr das Armband die Uhr die Armbanduhr
อืม
เก่งมากเลย ตอนนี้เราเข้าใจแล้วเราใช้เพศอะไรถ้าเรามี substantiv มากกว่าหนึ่งคำติดกันเลยนะ โอเค ขอบคุณครับ Vielen Dank ถ้าคุณสนใจเรียนภาษาเยอรมันมากกว่านี้ละเอียดกว่านี้
มาหาเราได้เลยที่โรงเรียนสอนภาษา Easy ABC หรือว่าหาเราได้ในเว็บไซต์นะคะ easyabcth dot com
Dankeschön. Auf Wiedersehen.
Dankeschön. Auf Wiedersehen.
Tschüss.